Spell double name. My eyes see your face. Searching for a straight to spell double name.
สวีดัสสวัสดีนะครับพวกผมคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือเดี๋ยวเรามากดงาน ไลน์แมน กันดีกว่านะก็เนื่องจากนะครับมีเพื่อน YouTube คนหนึ่งนะครับคอมเมนต์ว่าตรงนี้พี่ครับสอนการวางนิ้วของ ไลน์แมน หน่อยแบบกดงานเนี่ยใช้มีดสิบเอ็ดกดงานไม่ทันเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกดงาน ไลน์แมน กันดีกว่าเดี๋ยวจะสอนวิธีแบบการวางนิ้วแล้วกันนะเผื่อไปใช้แบบให้เกิดประโยชน์นะโอเคไม่ได้จะขิงเขิงอะไรนะแต่ว่าเพียงแค่มาแบ่งปันประสบการณ์ในการกดงาน ไลน์แมน นะตอนนี้ผมก็อยู่แถวถนนรัชดาภิเษกนะใกล้ๆกับสุทธิสารเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะเงียบแล้วเดี๋ยวเราไปซอยนิ้วกันดีกว่าโอเคเพื่อน let's go อย่างแรกเลยนะครับ ไลน์แมน มันจะมีสองปุ่มนะครับก็คือปุ่มบนกับปุ่มล่างเดี๋ยวเราอย่างเงี้ยก็คือปุ่มบนนะครับ เดี๋ยวเรามาซอยปุ่มบนรอไว้เลยมันจะมีอยู่สองวิธีนะครับปุ่มล่างก็คือกด เลือก ปุ่มใดปุ่มหนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็ซอยย้ำๆแบบนี้นะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเราจะเลือก ปุ่มไหนมาเราค่อยกดเดี๋ยวเรามาดูแบบปุ่มไหนมาแล้วเราค่อยกดดีกว่าโอเคไปดูแบบแรกกันเลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องซอยปุ่มบนรอไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอ งาน มาแล้วเราก็ค่อยไปจิ้มกันโอ้เดี๋ยวดูกันว่าเราจะจิ้มทันไหมนะ เป็นยังไงครับก็กดได้แล้วนะครับงานแบบวิธีแรกที่ผมบอกนะครับก็คือ งานมาแล้วเราค่อยกดนะครับก็อย่างแรกที่ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับก็คือปุ่มบนปุ่มบนเราก็ต้องซอย รัวไว้เลยซอยรัวๆรัวๆไว้แล้วก็ปุ่มล่างก็คอยมองให้ดีนะครับว่าเอองานเขียวตรงไหนก็จิ้มตรงนั้นเลยมันจะมีบนกลางล่างแค่สามปุ่มเองนะโอเคก็ตอนนี้ร้อนสุดๆเลยนะ เดี๋ยวผมไปส่งอาหารออเดอร์นี้เสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวผมก็จะกดอีกแบบนึงให้เพื่อนดูนะครับเป็นแบบที่ว่าเออ เลือกปุ่มใดปุ่มหนึ่งไปเลยโอเค เดี๋ยวไปส่งอาหารก่อนละกันแล้วเจอกันครับไป โอเคก็จะส่งเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับงานตะกี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีกดงานอีกแบบนึงนะครับก็คือเลือกแบบปุ่มใดปุ่มหนึ่งเลยไปเลยนะก็เหมือนเดิมนะครับปุ่มบนแล้วก็กด คาไว้นะครับซอยบนรอไว้แล้วก็ต่อไปปุ่มล่างเราก็เลือกไปเลยปุ่มใดปุ่มหนึ่งเราก็ซอยคาไปเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าจะกดงานได้ไหมแบบนี้ไปไปดูเลย กดงานได้แล้วนะครับ วิธีนี้ก็คือการเลือกปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ กดไปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้างานมันมาปุ่มที่เราเลือกไว้มันก็ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยปุ่มบนเราต้องกดให้ถูกจุดนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่แม่นก็ mark จุดไว้เลยก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ใช้ปากกาจิ้มที่โทรศัพท์เราอะ โอเค เพื่อทำให้เราแม่นขึ้นนะครับ ปุ่มบนเราแม่นแล้ว เหลือปุ่มล่างก็ไม่ยากแล้ว มีแค่สามปุ่มเองนะ เราเลือกไปเลยจะปุ่มไหน โอเค เดี๋ยวยังไม่จบนะ หลังจากนี้เดี๋ยวไปส่งงานให้เสร็จเดี๋ยวจะมีกดงานอีกแบบหนึ่งแบบรวมทั้ง ไลน์แมน Robinhood เลยอยู่ในหน้าจอเดียว โอเค เดี๋ยวไปดูกัน กดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นงานสีส้มนะครับ ก็อย่างนี้แหละมันคือข้อเสียของการเปิดสองแอปนะครับ ก็คือมันจะบังหน้าจอของ ไลน์แมน เราก็ไม่สามารถดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะกดได้อะไรก็คือกดติดก็ต้องไปหมดอ่ะจะจะงานหยาบหรืองานอะไรก็ต้องไปนะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หลังจากนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเค ถ้าคลิปหน้าเพื่อนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ ถ้าทำได้ผมก็จะทำส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนละกันนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ